มาเจ้า ตานสลากตุ๊อุ๊ยศรีเน่อ แต่ว่าเฮาดาไปแล้วเนาะ อุ๊ยศรีลงคลิปหื้อผ่อว่าดาสลาก 2 วันก่อนะ ใผยังบ่ได้ผ่อย้อนไปดูเน่อ ผ่อคนเดียวเต๊อะว่ากว่าจะมีวันนี้ อุ๊ยศรีผ่านอะหยังมาพ่อง ฮ่าฮ่าฮ่า บ่าเดี่ยวนี้อุ๊ยก็มาเถิงวัดแล้วเน่อเจ้า อุ้ย ผ่อต้นสลากเปิ้นเนาะ งามขนาด อันนี้เป๋นต้นของอุ๊ยศรีเน่อเจ้า จาวบ้านก็จะเอาต้นสลากมาฮอมกั๋น แล้วก็จะแจกเลขหื้อแต่ละต้น บางบ้านก็แป๋งหลายต้นนะ แล้วแต่ก๋ำลังศรัทธาเจ้า อย่างบ้านอุ๊ยก็มีสองต้นก่อเน่อ ต้นของอุ๊ยและต้นของครอบครัวลูกบ่าว ปาอันนี้จะปามาใส่ข้าวบาตรเจ้า เป๋นข้าวบาตรหัววัดเน่อ ปี๋นี้หัววัดมี 17 วัดก่อนะ แต่ละวัดก็เป๋นหัววัดในอำเภอแม่แตงเจ้า หลานอุ๊ยก็ไปใส่ขันแก้วตังสามตวย แล้วในวัดก็มีคนมาเลี้ยงโฮงตานนักขนาด บ้านอุ๊ยก็มีศรัทธาบ่ค่อยนักเต้าใดเน่อ โดยมากจะเป๋นปี้น้องคนเมืองกับปี้น้องคนไต หมู่บ้านอุ๊ยอยู่กั๋นหลายชนเผ่าเลยเจ้า แต่บางชนเผ่าเปิ้นก็นับถือคริสต์ อันนี้อุ๊ยก่ำลังตานสังก่อเน่อ เป๋นสังตั้งใจ๋ตานหื้อผู้ล่วงลับไปแล้วเจ้า เดี๋ยวจะปาไปผ่อบรรยากาศในวัดนะ อันนี้ลูกหลานอุ๊ยปาเอาของกิ๋นลงตาน โอ้ ดูใจ๋รอได้ขนมเส้นถ้วยบ่าเล่น ส่วนน้องนิวก็เอาต๋ำส้มมาหื้ออุ๊ยจิมตวย อยากจะบอกว่าต๋ำส้มนี่นาลำขนาดเน่อ ต๋อนอุ๊ยไปวัดอุ๊ยไลฟ์สดตวยนะ ใผได้ผ่ออุ๊ยไลฟ์สดในวัดพ่องเจ้า อยากจะบอกว่าน้องนิวกิ๋นต๋ำส้ม กิ๋นเอา กิ๋นเอา ต๋ำส้มลำขนาด แต่สำหรับอุ๊ยมันเผ็ดไปหน่อย บ่าเดี่ยวนี้ตุ๊เจ้าเปิ้นก็ทำพิธีเสร็จแล้วละเน่อ เปิ้นก็จะลงมาเซาะหาเส้นละ บ่าเดี่ยวนี้ตุ๊เจ้าก็มาฮับตานละเน่อเจ้า ต้นสลากวันนี้ตึงหมู่บ้านมี 83 ต้นเจ้า ของอุ๊ยเป๋นต้นตี้ 82 ส่วนของครอบครัวลูกบ่าวเป๋นต้นตี้ 83 พอดีเจ้า บ่าเดี่ยวนี้ตานสลากแล้วละ อุ๊ยก็จะปิ๊กแล้วเน่อ อิ่มอกอิ่มใจ๋ สาธุฮับบุญตวยกั๋นเน่อเจ้า สลากกะพัดปี๋นึ่งจะมีเหียเตื้อง บ้านใผเยียะไปแล้วพ่องเจ้า เปิ้นบ่ม่วนจะใด คอมเมนต์มาบอกอุ๊ยศรีพ่องเน่อเจ้า